พี่ส้มคะกับเหตุการณ์ที่เดินทางเข้าไปแจ้งความ
แจ้งความเพราะว่า วันที่9อะค่ะ คือเขาโพสต์วันที่9ใน Twitter นะคะ จริงๆแล้วมันมีมาแบบนี้บ่อยมาก เยอะมาก เยอะถึงขนาดแบบว่าทุกครั้งที่ลูกสาวเปิดอยู่ด้วยกันแล้วเปิดเนี้ยเจอเนี้ยลูกสาวก็บอกว่าแม่ดูสิเนี่ยคนนี้ทำไมก็พูดอย่างนี้อะไรเงี้ย เราฟังแบบนี้จนบ่อยมาก แล้วทุกครั้งเราจะพูดว่าช่างเขากับลูกอะไรอย่างเงี้ยช่างเขาเหอะอย่าไปสนใจเลยอะไรเงี้ย ปัดผ่านมองผ่านไป ลูกพูดอย่างนี้บ่อยมาก แล้วก็ไม้พี่ดูบ่อยมาก จนกระทั่งแบบอ่ะอย่างล่าสุดก็มีโทรศัพท์ คือเอ้ยจะเสร็จแล้วอะ ช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือใช่โทรแบบชื่อ คือเบอร์พี่เนี่ย พี่ก็ไม่รู้เขาไปหามาจากไหนเนาะแต่ว่ามันคงหาไม่ยากเนาะเบอร์ดาราเนาะก็
จริงจริงๆเขา
มันสามารถบล็อกได้ไหมครับ
มันได้ใช่ ทีนี้พี่มีเบอร์เขาด้วย พี่ก็เลยลองให้น้องเขยพี่อะโทรกลับไปวันรุ่งขึ้นอุ้ยพากระโดด <laughs> โทรกลับไปวันรุ่งขึ้น โทรกลับไปวันรุ่งขึ้น เสร็จแล้วปุ๊บติดอะแต่ไม่รับ คือเขาก็ค่อนข้างระวังตัวเนาะวันนั้นก็แบบว่าเหมือนปิดแตก แล้วก็มีแบบ ทักไลน์มา ขอซื้อ
อืม
แล้วก็ถามว่า
ซื้ออะไรคะ
ขอซื้ออะไรคะ ขอโทษนะครับ คือพูดด้วยวาจาที่แบบสุภาพใน ที่เขาพิมพ์มานะ ทุกคำคือมีครับทุกคำเลย ขอซื้อกางเกงในที่ใส่อยู่
อืม
หรือที่พี่ใส่แล้วยังไม่ได้ซักอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ว่า คนมันโรคจิตเยอะเนาะเดี๋ยวนี้เฮ้ย
จริงๆเขาส่งข้อความหรือคุกคามเรามานานแค่ไหน
โหนานมากอะบ่อยมากเยอะมากแต่พี่แบบพี่เป็นคนที่บอกช่างมันเถอะช่างมันเถอะเงี้ยจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยอยู่กับลูกสาวลูกสาวแบบ พูดแล้วแบบน้ำตาคลอแบบแม่หนูทนไม่ได้นะสำหรับคนนี้แบบมันแรงเกินไปอะไรเงี้ยถ้าเอ่ยชื่อเฉพาะส้มเช้งอยากจะแบบyes
อืม
no k อะไรเงี้ยกับส้มเช้งโอเคส้มเช้งอะไรก็ได้ แต่นี่คือเอารูปเราขึ้นเลยกลางรูปแล้ว5-6รูปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็คืออยากทุกท่าเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมากอะไรเงี้ย
อืม อันนี้รายเดียวเลยไหมครับพี่ส้มรายเดียวเลยไหมครับหรือจะมีหลายคนหรือคนนี้หนักสุด
ค่ะ พอมี หนึ่งคนคนนี้หนักสุดคนนี้คือเป็นถ้าเปรียบเทียบก็เป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวจั่วขึ้นมาว่าอยาก
อืม
yes คนนี้ อีกคนก็แบบด้วยเอาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบว่าที่แบบว่ามาตอบอะไรอย่างเงี้ยก็บางคนก็ใช้แบบหน้าจัดนะหน้ากินนะอย่างเงี้ยเราก็โอเคคำว่าส้มเช้งหน้ากินหน้าจัดไม่เป็นไรแต่ว่าไอ้คำว่าหน้า แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไงก็มีสองคน
ทำไมถึงปล่อยมาเป็นระยะเวลานานขนาดนี้
นาน
คือล่าสุดเนี่ยพี่แบบไม่ปล่อยแล้วพี่เขาลงวันที่9 ลูกสาวเปิดเจอที่นอนอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดมาเจอวันที่ 10วันที่11พี่ก็ไปแจ้งความเลย
อืม ครับ อืม
อันนี้ตั้งใจจะเอาผิดเขาหนักขนาดไหนยังไงคะ
คือใช่พี่อยากเอาถึงที่สุดเลยแล้วพี่เปิดเข้าไปดูลูกสาวเปิดรายละเอียดให้ดูเนี่ยคือมันมีดาราหลายคนที่โดนอ่ะ
ครับ
พี่ก็คิดว่าเขาอาจจะรู้แล้วก็แอบอาจจะเหมือนพี่เมื่อก่อนเนี่ยช่างมันเถอะช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของพี่เหมือนมันสุดแล้วมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ตั้งใจจะเอาโฉมหน้าเขาออกมาเลยไหมครับถ้าทำได้ ให้สังคมรับรู้ไปเลย
ใช่พี่อยากให้เห็นแบบนั้นเลยอ่ะอยากได้เป็นต้นแบบคือคุณจะได้ไม่ไปคุกคามคนอื่นศิลปินดาราท่านอื่นที่เป็นสุภาพสตรีเป็นผู้หญิงเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยคือเพศแม่นะคุณไม่ควรจะใช้คำพูดแบบนี้ถ้าคุณอยากคุณต้องการคุณก็ไปหาเมียคุณสิคุณไปซื้อบริการเอาสิ
อืม อืม
ทำไมไม่ใช่เอาเรามาเป็นที่ตั้งแล้วเราแก่ป่านนี้แล้วอ่ะเราเป็นแม่คนลูกเราเป็นสาวแล้วอ่ะ
อืม ค่ะ
คุณมาพูดแบบท่านู้นท่านี้กับเรามันไม่ดีเลยอ่ะ
ได้เข้าไปดูข้อมูลของประวัติเขาไหมคะว่าเขาจริงๆ
มีหนึ่งคนที่ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงนะพี่ไปที่ ผู้บัญชาการมาไปหาพี่แจงนะท่านกรชัย คล้ายคลึงนะโอเคผู้บัญชาการแล้วกันเข้าไปหาท่านชื่อว่าพี่แจงเขาก็เลยให้รองอะค่ะดูแลตรงนี้ก็เปิดมามีหนึ่งคนที่มีชื่อนามสกุลจริงพอคลิกข้อมูลเข้าไปเพื่อมันเด้งมา4คน
อืม
ชื่อเหมือนกันนามสกุลเหมือนกันแต่อีกคนนึงอะคืออายุ79กับ78
อืม
อีก2คนคือ43กับ41
อืม
อันนี้คือสี่คนที่มา
4คนก็เลยน่าจะเป็นวิเคราะห์ตอนนี้2คนเขาก็ดำเนินการอยู่ตอนนี้ก็กำลังหาข้อมูล
เขามีประวัติเคยทำไหมคะ
คือตอนนี้มันยังพูดอะไรไม่ได้มันต้องแบบรอเข้าไปก่อนตอนนี้ก็คือทั้งสน.ที่นนทบุรีด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ ผู้บัญชาการ ไซเบอร์
ค่ะ
ที่เขาดูแลตรงนี้
สี่คนที่เจอนี่เป็นหัวหน้าไหมคะยังไม่ตัวหัวหน้า
อันนี้ของพี่
หัวหน้านี่ยากมากหัวหน้าเนี่ยคือ
ยังไม่เจออ๋อ
account เขาเนี่ยคือเป็นตัวแบบ ภาษาต่างดาวอ่ะ
อืม
อ๋อ
แต่พอได้คุยกับตำรวจตำรวจว่าถึงจะเป็นภาษาต่างดาวอย่างก็ช่างพี่ตัว account ตัวนี้ก่อนที่เขาจะลง account ปลอมเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ
account ตัวจริงเพื่อเข้ามาเล่นในตัวนี้อะค่ะ
แต่ว่าพี่ส้มเชื่อว่าเขาไม่ได้เป็นแบบความสุขส่วนตัวแต่เป็นกระบวนการอย่างเงี้ยหรอ
พี่ว่าเป็นกระบวนการคืออารมณ์แบบนี้ที่ได้คุยกับตำรวจเขาบอกว่าคนนี้น่าจะแบบว่าดึงกลุ่มผู้ชาย
อืม
วัยฉกรรจ์
อืม
ผู้ชายที่แบบสไตล์เขา
อืม
แบบนี้เข้ามา ในกลุ่มเขาแล้วเขาอาจจะมีการขายสินค้า
อืม
อาจจะมีบอกมีภาพหลุดดารามีอะไรอะไรแบบนี้ซึ่งเกี่ยวกับ รายได้ธุรกิจรายได้อะไรอย่างนี้มากกว่า
อย่างการเข้ามาขอซื้อแบบชุดชั้นในเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีการเสนอราคาเข้ามาไหมคะ
เท่าไหร่ก็ซื้อครับพี่
อืม
วันนั้นพี่อยู่กับนุ้ยด้วย
อ่า
อันนี้คือปีที่แล้ว
อืม
พี่ก็นั่งเล่ากับนุ้ยเนี่ยบอกนุ้ยดูซีเดียนดูเนี่ยมันไลน์มาขอ พี่แต่ว่าคำพูดเขาสุภาพนะแต่ว่าสุภาพของเขาคือแบบถ้าตัวที่พี่ใส่พี่ขายไหมครับเท่าไหร่ก็ได้ครับ
มันคุกคาม
อันนี้พี่ส้มแจ้งความไปกี่คนคะ
พี่ไม่แจ้งความพี่แจ้งความอันนี้อันเดียวพี่แจ้งความคือเฮด
อืม
ไอคนที่ลงคนแรก
ข้อหาอะไร
แล้วก็คือ
ประมาณ
หมิ่นประมาท
อืม
แล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์และคุกคามอารมณ์ คือพี่จะพูดไงดีอะ
เออ
มันเป็นคำที่ไม่สามารถจะพูดได้เลยอะคือมันหยาบมากอะ
พี่ส้มต้องการเรียกร้องเป็นเงินเท่านั้น
พี่อยากได้เป็นเงิน
อืม
แล้วเงินพี่ทุกบาททุกสตางค์พี่จะให้องค์กรที่พี่คิดไปในหัวมารับไปเพราะเงินจากคนปากหมาพี่ไม่เอาอยู่แล้ว
ช็อกไหมคะที่คนทำอายุแบบ70กว่าแล้วว่า
พี่คิดว่าคนที่70กว่าไม่น่าใช่แต่ก็แอบขำอยู่นะ
อืม
อืม
ไม่ใช่ตกลงไอ้ตัวเฮดนั่นคือ79ด้วยโอ้ตายกูปู่คุณปู่ยังไม่สิ้นสุดอีกเหรอก็รอลุ้นกันรอลุ้นอะว่า
จริงๆตัวเราไม่เป็นไรแต่พอลูกสาวเราเห็นแล้วมันกระทบกระเทือนความ
อ่ากระเทือน
ใช่ลูกเรานี่แหละลูกนะแม่ก็คิดดูลูกพูดก่อนเลยบอกแม่แม่ห้ามพูดว่าช่างมันนะ
รู้สึกเขายังไงบ้าง
อืม
ช่างเขาเหอะปล่อยก็เถอะอะไรวะลูกมันต้องมีอะไรแรงแล้วนะแม่ดูแม่ดู พอเราอ่านปุ๊บไอ้คำว่าช่างมันช่างเขาเหอะแม่แจ้งความแจ้งความนี่แหละหนูอยากให้แม่ทำแบบนี้แหละ
อืม
ไม่งั้นนะคือถ้าแม่ไม่ทำอ่ะมันก็จะทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆ
อืม
แม่ต้องทำเป็นตัวอย่าง
พอ
เพราะว่าที่หนูเข้าไปดูเนี่ยมันมีหลายคนมากโอ้โหเยอะมากคือศิลปินดาราเยอะมากๆเลยแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่เห็นอาจจะยังไม่รู้หรืออาจบางคนอาจจะรู้ก็เหมือนพี่เมื่อก่อนนี่เลยว่าช่างเถอะอะไรเงี้ย
เราเคยโต้ตอบแบบเชิงตำหนิหรือว่าแบบสวนอะไรกลับเข้าไปไหม
ไม่เลยไม่เคยเลยแม้กระทั่งคนที่โทรมาเออ
ช่างมัน
no oh no พี่ยังโอเค
ไอ้คนที่โทรมากับคนที่ไปแจ้งความนี่คนเดียวกันไหมคะ
เฉย พี่ว่าน่าจะ ไม่รู้อ่ะ
อืม
เนาะแต่
อืม
อ่า
เป็นแนวนี้ก็มีมาเรื่อยๆ
ถ้าวิเคราะห์อาจจะคนละคนหรือว่า
อืม
คนคนเดียวกันหรือเปล่า
นอก
แต่ว่าเราไม่ได้
ไม่รู้
นอกจากข้อ
แจ้งความคนที่โทรเข้ามา sex phone
ไม่ค่ะพี่ก็ลองให้น้องเขยโทรกลับไปเขาก็ไม่รับพี่ก็เลยบล็อกเบอร์นั้นไปเลย
อืม
นอกจากข้อความเขามีส่งคลิปหรือว่าอะไรมาภาพอะไรมายั่วยุเรามั้งไหมครับพี่ส้ม
โอ้ย
อืม
เยอะมากก่อนหน้านี้คือเยอะมาก
ค่ะ
อืม
คือ add เข้ามาในเฟซ คืออยากสวัสดีครับอยากเป็นเพื่อนนะคะพอเรากดเข้าไปปุ๊บมันส่งรูปแบบจะจ้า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 แบบนั้นเลย
ค่ะ
คือมันแบบรับมาจนแบบว่าพี่รับไม่ไหวแล้วไงพี่บอกเฮ้ยกูแก่ขนาดนี้มึงยังเห็นกูแล้วมีอารมณ์อีกเหรอ เราก็เลยแบบว่าเออเต็มที่แล้วมันสุดแล้วก็เลยเอาสักทีหนึ่ง
พอมีข่าวว่าพี่ส้มแจ้งความไปเขาได้มีติดต่อมาอีกไหมคะ
พี่ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าพี่พยายามปิดข่าวคือเรื่องพี่ไปสอนอพี่ก็ไปเงียบๆกับลูกสาว
อ่า
แล้วพี่ก็มองคือไม่ให้มีนักข่าวเสร็จแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยที่สอนอนนทบุรีเนี่ยเขาบอกว่าให้พี่เข้าไปสอบปากคำนัดพี่บ่ายสองพี่ก็โทรแจ้งเขาว่าพี่ตอนนี้คือติดธุระอยู่พี่อยู่ที่อีกที่หนึ่ง
อืม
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 พี่บอกพี่จะถึงบ่ายสองครึ่งพี่ไปถึงที่นั่นน่ะบ่าย 2:35
อืม
ไม่มีใครเงียบเลยพี่กำลังเดินเข้าสอนอนักข่าวกรูเข้ามาเลยถ่ายรูปเอ้า ทำไมอ่ะ
อ่า
เขาไปแจ้งเขาไปบอกแล้วเนี่ยพี่ก็ให้ปากคำแล้วก็บอกนักข่าวบอกว่าขอร้องนะว่ายังไม่อยากให้เป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยคือหนึ่งมันจะเสียรูปคดีด้วย
ค่ะ
แล้วก็ตำรวจบอกว่าถ้าเขาปิดไปปุ๊บเนี่ยมันค่อนข้างจะหายาก
ค่ะ
อืม
ก็เลยว่ายังไม่อยากให้ปิด
อืม
แล้วตอน
ยังไม่อยากให้เปิดว่าเป็นข่าว
แล้วหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ให้ความมั่นใจยังไงในการตามตัวกับขั้นตอน
ก็เขาก็เต็มที่พี่คิดว่าคงจะเร็วๆนี้วันสองวันน่าจะรู้เรื่องแล้วอะค่ะ
คนร้ายต้องเตรียมตังค์สักเท่าไหร่ดีคะ
เดี๋ยวไปนอนคิดก่อนว่าสักเท่าไหร่ดีแต่ว่าจงภูมิใจนะ
อ่า
อ่า
คุณผู้ร้ายเขาก็จะมองสองแง่นะคือได้แบบว่า ในมโนเขา featuring กับส้มเช้งแล้วก็เขาได้ทำบุญด้วย
อ่า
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 เยอะเลย
เจ็ดต้องเจ็ดหลักไหมครับพี่ส้มเอาเจ็ดหลัก
เยอะเยอะเลยไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
เพราะว่าราคาพี่คงไม่ถึงขนาดนั้นนะ
โอ้ยคนละ
อยากฝากอะไรถึงเขาไหมคะเผื่อเขาดูอยู่ตอนนี้
<laughs> ก็ไม่สมควรทำนะคะคุณต้องคิดว่าคือหนึ่งผู้หญิงก็คือเพศแม่คุณแล้วผู้หญิงเนี่ยคืออ่ะเปรียบเทียบดาราดาราไม่ใช่สนามหญ้าหน้าบ้านคุณนะที่เดินมาถุยเดินมาขากสามารถแบบพูดกันหยาบๆคือ จึ๊ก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 ทิ้งน้ำเงี้ยมันไม่ใช่นะคะมันทุเรศฉะนั้นส้มอยากทำตรงนี้เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบคุณจะได้ไม่กล้าไปทำกับใครแล้ว
โอเคขอบคุณครับพี่ส้ม
ขอบคุณค่ะ
ต้องอินเสิร์ตหน่อยครับ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ